วันนี้พบกับเทคนิคการขายที่ระดับโลกเนี่ยเอาไว้ train พนักงานขายกันอย่างแพร่หลายนะครับ Challenger Sales นะ Challenger Sales ผมเคยเขียนคอนเทนต์เรื่องนี้เอาไว้เมื่อนานมาแล้วแหละนะครับ ก็เลยอยากจะแชร์แล้วก็บวกกับเคสในสถานการณ์ที่ควรเอาไปใช้ได้จริงนะครับ Challenger Sales เป็นวิธีการขายนะ ฝรั่งเขาคิดมา ชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว เป็นนักท้าทายนะครับ ตัวเซลล์จะต้องท้าทายลูกค้า ท้าให้ลองนะครับ จริงๆแก่นแท้ของ Challenger Sales อ่ะ เราได้ยินในโฆษณาในอะไรรอบตัวอยู่แล้วล่ะ เรากล้าท้าให้ลองอย่างเงี้ยเคยได้ยินไหม พร้อมจะพิสูจน์ พร้อมจะจะให้คุณลองมาทดสอบกับเรา แล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์ภายใน สามสิบ นาที ภายใน ห้าสิบ นาทีนะ จอร์จซาร่า นึกออกไหม Challenger Sales มันคือการท้าทายลูกค้านะครับ เราเนี่ยใช้วิธีนี้มันจะทำให้เขาเรียกสถานะการขายอะสถานะระหว่างลูกค้ากับตัวเรา คือสังเกตป่ะเวลาเราขายของเนี่ย ถ้าสถานะเราต่ำกว่าลูกค้ามากๆเนี่ย มันจะเกิดการตื้อลูกค้า ถูกไหม มันเหมือนเราต้องง้อลูกค้าสถานะต่ำอะ ถ้าเกิดเป็นจีบสาวก็คือถ้าเราไม่หล่อไม่รวยอะสถานะต่ำงานการก็ไม่ได้เรื่องเนี่ย ไปจีบไฮโซอย่างเงี้ย คือมันห่างกันเกินไปไม่มีทางครับ แล้วเขาก็ยังเหยียดหยามดูถูกสารพัดเหมือนกันเลย เรื่องสถานะเนี่ยสำคัญมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นการขายเนี่ยมันเลยต้องเขาเรียกการสร้างความเป็นกันเอง ความกันเองอย่างเช่นผมมีเพื่อนเป็นไฮโซรวยมากอย่างเงี้ย คือจะทำไงให้มันกันเองก็คือเราก็ปกติเนี่ยแหละ นิสัยดีโอเค คุยหรือว่ามีกิจกรรมอะไรที่สร้างความสนิทสนมกินเหล้าอย่างเงี้ยตีกอล์ฟมันก็เลยไม่ได้มีเรื่องชนชั้นเข้ามาแล้ว พอมันเป็นเพื่อนกันได้ความกันเองมันก็มากขึ้น สถานะมันก็เท่ากัน เวลาจะคุยหรือแม้กระทั่งทำธุรกิจขายของเนี่ย เขาก็เปิดใจฟังให้เราง่าย แต่ถ้าสถานะในส่วนเนี้ยมันห่างกันเกินไปนะครับ ซึ่งแน่นอนเวลาเราเป็นพ่อค้าเนี่ยในหลายๆสถานการณ์ที่เราแบบเข้าไปขายลูกค้าที่ยังไม่รู้จักกันเนี่ย สถานะเราก็จะต่ำกว่าเป็นปกติ มันก็เลยจะต้องแบบค่อยๆมีความเป็นมืออาชีพ ค่อยๆแบบทำให้ลูกค้ามั่นใจเชื่อใจ มีความเป็นกันเองนะครับ ก็จะสถานะเข้าใกล้ละ ทีนี้ไอ้เจ้า Challenger Sales เนี่ยกลับมา มันคือวิธีที่ทำให้สถานะของเราครับ เผลอๆเนี่ยเท่ากับและสูงกว่าลูกค้าเนี่ยได้เร็ว มันเหมือนแบบสมมติเราโม้ใช่ป่ะ ขายของนึกถึงเราเป็นเซลล์ขายรถ ลูกค้าครับนี่เป็นรถยนต์ที่ยอดเยี่ยมมาก เป็นรถไฟฟ้าล้วน นวัตกรรมสุดยอดล่าสุดสมรรถนะดี บลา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  คือสถานะเรามันยังไม่สูงอะ แล้วยังไม่สนิทกับลูกค้ายังไม่รู้จัก เขาก็คิดว่าเราโม้ถูกป่ะ แต่ถ้าเราพูดแค่คำเดียวครับ อย่างนี้ครับคุณลูกค้า ถ้าเกิดว่าผม เหมือนจะพูดเยอะไปละ ผมเอาเป็นว่าท้าให้ลองดีกว่า ไปลองขับกับผมครับ แล้วผมจะไม่พูดมากอีกเลย เห็นไหม คือพอเรา challenge ลูกค้าให้แบบมาทดสอบมาทำการสาธิตมามีส่วนร่วมกับเราอะแล้วเรามั่นใจด้วยนะ ต้องต้องมั่นใจด้วย การ Challenger เนี่ย คือเราต้องมั่นใจว่าไอ้ของที่เราจะขายเขาอะมันดี มันจะบวกกับเทคนิคให้การทดสอบหรือทดลองใช้เนี่ยแหละครับ พอลูกค้าเนี่ยเขาฟังเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าเรากวนตีนนะ แต่เขาแบบจะรู้สึกว่าเฮ้ยจริงเหรอวะ เฮ้ยโอ้โหมึงมั่นใจขนาดนี้มาดิกูอยากลองเหมือนกัน คือมันเป็นการที่เราพูดด้วยความมั่นใจ พูดด้วยความจริงใจ แล้วก็เชื่อมั่นนะครับในสิ่งที่เราขาย กล้าให้ลองกล้าให้ลองชิมอย่างเงี้ยกล้าให้ลองใช้กล้าให้ลองเอาไปทดสอบฟรีสามสิบวันอะไรก็ว่าไป เพราะเรามั่นใจครับว่ามันดีแน่เห็นไหมลูกค้าเขาก็จะโอเคแล้วเรารู้สึกเลยว่าสถานะเรากับลูกค้าเนี่ยมันเริ่มจะเข้าเข้าใกล้นะครับใกล้เคียงกันมากขึ้นแล้วนะครับ แต่แน่นอนครับมันจะต้องรู้หลักการ Challenger สักหน่อยนะครับ อย่างแรกเนี่ยคือเรา มองว่านะครับ ความต้องการที่ซ่อนอยู่ของลูกค้าเนี่ยอย่างเช่นรถยนต์ใช่ป่ะเขาต้องการอะไรเขาก็ต้องการเรื่องของ ตัวสมรรถนะออปชันต่างๆ ความปลอดภัยอย่างเงี้ยเราก็มั่นใจไงว่าตัวสินค้าที่เราขายเนี่ยมันตอบโจทย์จริงๆนะหรือว่าเราขาย solar rooftop B two B ใช่ไหมเราก็ต้องมั่นใจว่า solar roof เราเนี่ยคือ เป็นประหยัดไฟได้จริงถูกป่ะทำให้ลูกค้าลดค่าใช้จ่าย แล้วก็วัสดุมีความทนทานอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณขายอะไรที่เป็นแนวแนว solution นวัตกรรมอะไรพวกเนี้ยที่เป็นสิ่งใหม่ด้วยนะครับ หรือว่าเป็นแบรนด์ใหม่สินค้าใหม่นะมาใหม่นะนึกถึงทำร้านอาหารเนี่ยเรามาใหม่เราทำกะเพราเนื้อแท้อะแล้วเราอยากให้ลูกค้าก็ต้องบอกว่ากล้าท้าให้ลองชิมถูกปะเพราะว่าเราเป็นของใหม่นะครับเนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะ work มากนะครับกับสินค้าที่เป็นแนวแนวแบบสิ่งใหม่นะครับ Challenger Sales เนี่ยก็คือจะตอบโจทย์มากๆเลยนะครับทีนี้เนี่ยทักษะที่จะใช้เรื่องนี้ก็แน่นอนครับเราก็ต้องเชี่ยวชาญเรื่องสินค้านะครับรู้เรื่องเชิงลึกลูกค้าด้วยอย่างถ้าเราขาย solar roof ใช่ไหม จะ challenge เนี่ยเราก็ต้องรู้ด้วยว่าลูกค้าเนี่ยทำธุรกิจอะไรทำธุรกิจด้านที่เป็นโรงงานหรือเปล่าอย่างเงี้ยหรือว่าธุรกิจที่มันต้องใช้ค่าไฟเยอะๆนะครับเราก็จะเข้าไป Challenger ได้ง่ายขึ้นนะครับสื่อสารก็แน่นอนครับก็ต้องน่าเชื่อถือมีความมั่นใจนะครับตัวนักขายเนี่ย จะลดอัตราความขี้โม้ได้เยอะมากนะถ้าใช้ Challenger Sales นะครับแล้วก็แน่นอนครับความมั่นใจมันก็จะจะโผล่ขึ้นมาอยู่แล้วนะครับทีนี้เนี่ยข้อดีที่ชัดเจนมาก Challenger Sales ครับพอสถานะมันใกล้เคียงกันมากแล้วเวลาลูกค้าเนี่ยได้รับการทดสอบแล้วหรือว่าลองหรือว่าเรามั่นใจ ด้วยนะครับ แล้วเขาก็พอใจเนี่ยโอกาสปิดการขายมันก็ง่ายเลยนะครับ ลูกค้าครับเป็นยังไงครับชอบไหมจริงๆขายรถใหม่อ่ะ เราดูง่ายๆ ถ้าลูกค้าขับรถแบบเก่าประมาณนึงอ่ะ เวลารถอะไรรุ่นอะไรก็ช่างเถอะพอมันเป็นรถใหม่มันก็ขับดีทุกคันแหละถูกไหมรถมันใหม่อะนะแล้วพอเขามั่นใจพอใจเนี่ยก็คุยเรื่องเงินได้เลยนะครับ ลูกค้าไปคุยเรื่องดาวเรื่องผ่อนอะไรกันต่อเลยไหมออกใบเสนอราคาตั้งงบกันเลยนะครับ งานโครงการงานโปรเจกต์ B2B เนี่ยจำเป็นต้อง challenge มากๆนะถ้าใครขายพวกนวัตกรรม solution อ่ะลองยกตัวอย่างสักอันอย่างเช่นโปรแกรม CRM เนี่ยสมมุติคุณไปขายบริษัทที่แบบเขาใช้แต่ Excel มาตลอดเขาไม่ได้มีมีปัญหานะ อย่างเงี้ยก็ต้องให้เขาทดสอบเลย คุณลูกค้าครับผมบอกเลยว่าลูกค้าจะมีความสะดวกสบายในการทำ sales report เนี่ย ภายใน หนึ่ง สัปดาห์ กล้าเลยครับท้าให้ลองเดี๋ยวผมให้ user name password ไปใช้ฟรีเลย แล้วลูกค้าจะรู้ว่าชีวิตจะเปลี่ยน เห็นปะคือ หรือสินค้าที่เป็นระดับโลกนะที่เห็นแล้ว Challenger Sale แบบที่ไม่ต้องพึ่งนักขายนะครับ ก็ iPhone เนี่ย Apple iPhone MacBook Dyson เนี่ยได Dyson เนี่ยอยากคุณอยากท้าเหรอ คุณไปยืนจับลองเลย ถูกไหมครับ มันโอเคอ่ะมัน happy มากนะสำหรับการที่จะขายด้วยกลยุทธ์นี้นะครับ ต้องมีอะไรที่เป็นนวัตกรรมเนาะมีความแตกต่างแล้วก็มั่นใจนะครับ ที่สำคัญนะสินค้าเราเนี่ย มันเด่นกว่าคู่แข่ง แล้วก็เป็นสินค้าที่ราคาค่อนข้างจะสูงเนี่ยแล้วนวัตกรรมเราดีกว่าต้อง challenge นะครับ แต่ก็ระวังกันนิดนึงนะครับ ก็คืออย่าอย่าก้าวร้าวเกินเฮ้ยลูกค้ามามึงลองมา คุณลูกค้าถ้าไม่เชื่อผมเนี่ยเออคือคือใช้อย่าไปใช้คำที่มันแบบเขาเรียกว่า เหมือนนักเลงนะครับ หรือว่าคุณไปข่มลูกค้า อันเนี้ยเขาเรียกว่าสถานะเราสูงกว่า นะครับ ไปกวนตีนนั่นแหละนะพูดจาแบบ ก็ต้องสุภาพด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ฝึกได้อย่างเช่นคุณลูกค้าครับ ผมมั่นใจเลยครับว่าตัวนี้ลูกค้าต้องชอบแน่ ผมอยากให้ลูกค้าพิสูจน์เลยครับ จะกล้าท้าให้ลอง มันก็เป็นคำที่ค่อนข้างมั่นใจ แล้วก็ไม่ได้มีความ ก้าวร้าวใด ๆ เท่าไหร่นะครับ ก็ปรับตัวนะครับ เจอลูกค้าประเภทไหนเนี่ย ก็ดูว่าเขาเป็นกันเองไหม ถ้าเขาแบบไม่กันเอง เราก็ใช้คำที่มันค่อนข้างจะทางการหน่อยสุภาพหน่อยนะครับ ก็สรุปครับ Challenger Sales ก็เป็นแนวคิดการขายที่มีประสิทธิภาพสูงนะ ถ้าเกิดว่าเราจะให้เรื่องของการทดลองทดสอบเนี่ย แต่ก็ขอว่ามั่นใจนะครับว่าของเรามันก็ต้องแน่จริงต้องดีจริงนะครับ ลูกค้าจะได้ไม่ผิดหวังนะครับ ก็ลองไปปรับดูนะ แล้วก็ส่วนเนี้ยอย่าลืมไป กระชับมิตรความสัมพันธ์อย่างอื่นด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องว่าท้าขายของปิดแล้วก็หายหัว การดูแลก็ยังต้องเหมือนเดิมนะครับ ฝากกันไว้ครับสำหรับเทคนิคนี้นะครับ ถ้าอยากรู้เทคนิคการขายอะไรอีกก็เดี๋ยวมาติดตามกันวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ